คนมีสัจจะมาเสียเล็กมาเสียข้ามมาเสียกันมาเสียงานก็ทุกข์เล็กโมโห ก็ประตูก็เฮ็ดกันน้ำโมลางเตี้ยลายโหดมันอดโหดไปเพื่อเป็นใจนักยังไปเห็นที่มายังกับผู้สัตว์เอาอาณาปฏิ
แม่นอ เป็นเอกมัติเสนาน้ำบอกเขาโอ้โหโหก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนมาวันนี้แล้วก็ถามมงคลมีคนนิยมก็ชื่นชมความชอบอย่างน้องสีอ่อนแล้วมาช่วยไอ้นานละพี่พัดละก็โทรละละซับไปบอกมากันมาบัดตุไม่ตึงนอกกระบดีหวานหอมใน
บัวผัดก็จะมีที่ทาง
ถ้าไอ้นั่นทำดีจะมีสตะจะมีฐานะบ้านจองรักฐานผู้จักรับผิดชอบรอบคอบอย่างไอ้นานไฟไหม้ไฟลามหลวงผมยังช่วยใจคนที่ตกทุกข์ก็มีที่ทุกข์หัวร้อนบัดถ้ากลัวสีอ่อนน้องอย่าเก็บมาเลี้ยงไว้
ธรรมดาเลย
ถ้าจะเป็นลาตัวนิจานตาโป้ถ้าเป็นเชือกก็เป็นโคตรก็เป็นตัวเป็นตัว ไล่ตัดนะอันนี้ดึงเพชรไปลงโคตรมือมือสีเก่าโอ้คนมาหัวเข้ามาถึงการไล่ตัดมือคนเก่าเก่าสุดเก่าตอนไปไล่ฆ่าอันนี้ตัวเก่าจะไปป่าใส่ผ้าโค
เพื่อจะจำไปอย่างศรัทธาพี่น้องคนรักจะขอร้องระวังว่ามึงที่สาบจะทุกข์เอาเพื่อส่งมา แต่ดันนาป้าดันนาบางข้าแต่ใจรักตัวพี่น้องตั้งหลายจากเงินการใจให้มันหายบันกัน จี ในนอ
แต่งใจดีแต่งใจนักเขามีลักทรัพย์เขาจะมาชวนมาเสียจังทุกเมื่อเป็นคนละบดีและแค่เมื่อดีหัวก็ซ้ำให้อันนี้มันบดีเหตุผลละสีโมโหละมันต้องมาอยู่ไกลถ้าว่าปวดที่หนีก็เป็นให้มาจากสายวันวายสักว่า
ยังเสียมีเลือดสามตัวแล้ว ตัวมันตายเป็นเอทหมด
สมัยแล้วก็เที่ยวเป็นสมัยให้เห็นก็ก็เป็นโลกเอ็ดละไปเมื่อเมียตาย ก็ใจเป็นก็ใจสมัยละมีเงินเท่าใดโลกได้แอวนอกบ้านก็อยากให้นานละปฏิใส่เสียเป็นเล่าเป็นเสียกินไปเมียทั้งนั้น เมากับเมียกินกับเมียนี่ โลกเอตะตัวให้เข้าครัวโลกโอ๊ตถ้าไม่มีการ
มดจะเอาเมียที่ไหน สีอ้อก็ใจยังได้มาสิหายเอาไปหู้ต้นหู ของมันในวัด อีหน้ามาเป็นหน้าจู้ตาจู้ของของมันเอาไปหู้ต้นหูจำเป็นได้กินเองนะ
น้ามา โอ้ ผัวห้า ว่าไปเลยวะ
ก็เป็นอย่างนี้จะต้องมีธรรมะจะมีฐานะสมบัติหลักฐานนายจะมีลูกนายจะมีคำมีลักมีขันเต็มจ้องเต็มบัตรนายจะมีหลวงนายจะมีตัวไฟนายจะไปตั้งใดเป็นก็อวดยกนำ ได้น้อง
บักว่าเอ็ดละปะคนกว่าอกมาหันลงซบในบาลังน้ำตา กินเหล้าเอวกับเอวตามีเงินแล้วกาหลงไปเอวอาบอบนวดอย่าไอ้บุญรัตน์ละไปเอวลอยกระทงละไปปะไก่หลวงตุกกระโปงเอาหมวกก็ใจบางคนบัดนิยมใส่หมวกที่สร้างก็เปิดหมวกมาของเมีย
จับไปน้องเสีย
ถ้าได้ผัวดีจะมีสมะให้ได้ผัวธรรมะ มันก็เย็นใจถ้าได้ผัวดีฮอตวันพุธวันไปถ้าได้อยู่กันไปก็เติมละบัดได้ถ้าได้ผัวดีก็ถ้าได้เมียดีสักสี่ห้าปีจะมีเงินใจ เธอเธอจะได้ขี่เครื่องบินไป แล้วนะ
อาเนยจะไปองนะ ว่าบุญรัตน์ที่เป็นโรคชิดหัดนา
ตาปะแง
สุนัขพี่น้องตักหายตุงเต็มใจเต็มก็ไปอีนี่อันนี้ลูกศิษย์ครูบาศรีวิชัยอีมาทิพหายตอนนี้ใส่มันเย่ บัดเชื่อไปถามพ่อถามแม่เป็นลูกศิษย์ครูบาศรีวิชัย
สัตว์ใด ข้อนี้ขอแย้ง
ที่อ้อมมึงอย่าวัดปากฉกว่าว่าหูบอกว่าเป็นลูกศิษย์ไผ่อันนี้ลูกศิษย์ครูบาศรีวิชัยอีมาสิหายมาทำมาอู้สอบหน้าอีมอนาโฮ อีมอนาจีอีปาเพนิและอีมอนามา
สาธุ
และน้อง
ธรณีเจ้าตี
ยัง
เต้าตังตีพอจะตีตา
สัพเพสโลเกวิวาเนอันนี้คือตาตังสี
เป็นบัดเดียวนี่มาซอยไปกุลับปะแงะเป็นวันเป็นวันนี่คือออนกับหู
มันซอรุ่นหมอนที่นี้นะขอร้องไม่ค่อยปลาเห็นแม่ครู
ไม่หยัง
ว่าซอนะโคตรว่าซอโคตรลูกมันป้ามา
อย่างไร
อ๋อโลดนี้
ทำโมสังโอตุลนหนีล่นหนีคนตุนตุน
โอ้ยไปใจสิ่งกูคนหลวงลูก
บัดเดียวนี่ไอ้คนรับเป็นครูบาลูกครูบาศรีวิชัย
แม่บวชอยู่กับครูบาศรีวิชัยได้หกภาษาบวชกับหลวงพ่อโตได้อยู่สิบหรือแปดภาษารวมเป็นกี่ภาษา
หกกับแปด
สิบสี่
สิบสี่ภาษา
เนี่ยมันจะนานมาได้
อะไร
นานหลวง
เป็นไอ้เป็นลูกศิษย์ครูบาศรีวิชัย
แม่
โอ้สมมติว่าไอ้อุลับเป็นลูกศิษย์ครูบาศรีวิชัยจะต้องรู้สกุลรู้โลกคนหมด
แน่นอน สบาย
เจ้าให้ถามสักหน่อยนะเจ้าครูบาศรีวิชัยเนี่ยเจ้าบ้านเกิดเมืองนอนมันอยู่ที่ไหน คนหลวงก็บอกมาก็จะดาวไว้ก่อน
บ้านเกิดครูบาศรีวิชัย อยู่บ้านวัดบ้านปางอำเภอเรือจังหวัดลำพูน ผมว่าเขาเชื่อกันอันนี้ไม่ชิดไม่โลกเลย วายกันเหวสา แต่ก่อนครูบาศรีวิชัยก็เกิดมาใหม่เป็นว่าไงฟ้าหอ
ลูกบัญชี
กันคือน้ำต่อหาหนึ่งวันหัว เนี่ยไอ้ฟ้าหอเจ้าเกิดมาใหม่ๆฟ้าหอ
ต้นเกิดวันอะไรอย่างเดือนอย่างเจ้า
เกิด ก็เกิดวันอังคารเดือนเจ็ดเหนือออกสิบเอ็ดค่ำ นี่คือหัวนี่กัน มันอยู่ในปอดที่หมดกันเนี่ย
ปอดที่บอกไปอย่างโอ้ปอด อันนี้มันห้องสมองอันนี้ปอดไม่ลุ่มนี่
โอ้แต่แต่ปอดมันลุ่มหรอก
มาบ้านเกิดเนี่ยมันลืมตัวเก่าเนี่ยปอดไม่เคยหูเลย
ลืมไปนอนเลย
แล้วไปอันคำไหว้ครูบาศรีวิชัยแล้วเรื่อง
แม่โอ้ยโลต้องสอนคำไหว้ครูบาศรีวิชัยประเดี๋ยวต้องคิดเรียนคิดที่กันตื่นตื่นพระธาตุดอยสุเทพคณะคนกรรมคนแปลงมาใหม่ฟังนะไหว้นะ
เจ้าเจ้าไหว้
พุทธใจโยธรรมใจโยสังฆใจโยพุทโธนะโถติโลกสมิงสังโฆนะโถติโลกสมิง พุทโธนะโถติโลกสมิงธัมโมนะโถติโลกสมิงสังโฆนะโถติโลกสมิงอันนี้ความไปครูบาศรีวิชัยต่อที่เป็นคุณหลวงงานที่ดอยสุเทพ
แล้วไปอยู่หลวงพ่อโตมาแปดปีได้อย่างมาห้องตอบโ
เงินศิลปัญชรพระกันไตปิฎกเงินมาหมดเอาจนจบอันนอกสีอ่อนจะเอาเป็นเมียนะ อาจีกับบิ๊กบิ๊กโลกทุกคนลูกเมียกูยังชัวร์เขาตั้งโค ไม่เอาเอามาเนี่ยเป็นชาว
เดี๋ยวเขาไปขายเขาไปขายเพื่อผมตอง
เดี๋ยวมาเอาแล้ว
ยัง
มันเกิดนั่น
ไม่อยู่ที่กันมาแปดปีได้ยังไงพ่อ
ได้ตามไม่หลวงพ่อโตชีระบัญชรพระกันไตปิฎกได้หมด
แล้วแต่เขาแล้วลูกหลวงพ่อโตนี่เป็นมีกรรม
แม่ตามมาพุทธหาวิญญาณหลวงพ่อโตยกไว้วันนี้ประเทศต่างนี้จ้าเป็นเพราะอะไรนี้ก็คือปกปักรักษา
หัว
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธกโมระเปพุทธังคณะกโมระเปธนังหัตถิตโยกยยยะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภะคะวายมราชโนทเวสุวโน ปรณังสุโขระหังสุขโต นะโมพุทธายะ เนี่ย อันนอกมือมันบอกเป็นผู้ที่สูงอ่อนเลย
ก็แม่ละข้าเจ้าเป็นลูกศิษย์อันบุญละ
ศีลบัญชรพระอันไตปิฎกอิติปิโส
ข้าเจ้าเข้าไปที่หน้าบัญชานะ
ศีลบัญชรครอบครัวใดแต่ว่าศีลบัญชรได้ครอบครัวนั้นจะเจริญเจริญ
อ๋อข้าเจ้าสอนให้คุณสมบัติ
ฟังนะ
ฟังบอก
ชายาชนะกาตาโพธาเตชวามารังปวาหานังจตุสัจจสัพพะระสังเกปิวสุนรสัพพะตาการตโยพุทธาตวิสตินายกาสัมเพปฏิตุตามังพุทโธธัมโมทวิโลจนิขอขอเพื่อมีเรื่องหามาสวดเดี๋ยวตัวเจ้าก็จะสวดแล้วขอหน่อยเป่าทีพอ
อีละเมียบนลัดมาล้วงได้ล้วงว่าลูกก็เป็นนักมวยอย่างนี้
ก็สอนกัน มาถึงนักมวยอ่ะ มันแง่หรือไม่ครูมันนะ เพราะไม่ครูมันบั่นหลวงแล้วมันยังแง่อยู่นะ
แม่ก็ต้องล้วงกับลูกเอาเนาะบัวตอนถ้าไปล้วงกับแม่ไปได้เดี๋ยวเนาะเป็นว่าแม่รับต่อแล้วแม่
อืม ให้ปะขนาดโคตรวาซอนี่นะ
ไอ้แม่แม่บัวตอนกันมันกันกันเหงามันยังไงอยู่
เอา คนเขาก็เลือกคือแบบคือแบบแบบแบบ
โอ้คนอย่างมาฉลาดไอ้เหี้ย
แล้วสีอ้อนได้อย่างว่างเจ้า
แต่ได้ไอ้อย่างมาตัววันได้ก็ลูกก็ผัว
อ้าว ได้กระโดดกับผัว พูดดีเป็นมันบัดตัดกิเลสหรือมันมันมีกล้าตัณหา
จะขอพระราชตัดกิเลสสักตอนเดียว
ตัดที่ไอ้ก็ได้เลย
ฮะ
ให้ผัวเป็นเด็กเอา ผัวมันตายมาสามคนแล้ว
พระเจ้ากับนี้กับกากากัทนาไว้
สองหนึ่งเก้าปี
เอาเป่าปี
สุดาสถาปีน้อง สั่งซอได้มาโต้เถียงกันสุดลมมันคุกหัวว่าต้องมึงมันต่างคนต่างยัดเถียงกันเป็นที่เป็นบอกว่าน้องเป็นดอกไฟสีแอนหูหูหูแบ่งซอเข้าอี แบ่งมาตามเอาไว้ซอกกินที่แบ่งแม่มาจุที่เอาไว้ดูที่ตา พระเจ้าสร้างโลกเป็นก็ใจก็ไม่เงือกไอ้ก็สีอ่อนเอาไปนอนไปกันแต่งหูปัจจัยแก่งแก่งหูไปยิงพัดแต่งหูยิงงานแต่งหูใจฟังแต่งตาเอาไว้ดูแต่งหูดังเอาไว้โตมือเอาไว้งบนกแต่งก้นเอาไว้กว้าง
อ๋อ
ตี แต่นอก
แต่งยกเมา แปลงคนใบช่วงแปลงคนใบช่วงไปกลางก้นกลางดำนะมาจอขึ้นมาใหม่ให้นานจะโอ้ละไอยังก็มีมาลายาตแต่เมื่อกำกอก็ไปพบออกไปแล้วแต่ตัวอีนายก็มาเป็นกำหยาบถ้าว่ากำกอละมันพิษมันชาติขออย่าไปเป็นบาปเป็นนาเว
แต่เป็นงานเสียนะครับบ้านเกิดให้ธรรมชออยู่ อายก็อายใช่ว่าก็ใช่ว่า
ตอนนั้นว่ายิงแล้วก็ปุ้งก็ใจอินอีนายได้มานั่งต่างทำต้นว่าเงินมันยังคู่กับนางตัวน้องอ่อนคำเขายังคู่กับไอต้นว่ากำกอที่ได้ว่าออกไปข้าก็เป็นที่ไอเป็นกำห่างไอ
สบายที่นาจะหาแกงหัวเครื่องเป็นน้ำขวดน้ำก้อนน้ำบานนะเลี้ยงเป็นโมริยาปังวิทยาจางวิทยาคู ยอผู้ได้เป็นคนเป็นหอมยาผู้ได้เป็นหอมเป็นคน สีอ่อนในใจแสงงานคู่พุทธจะขอพิธีสีอ่อนสัก
โอ้ยอย่างมันที่สองเลย
มาสอบที่งานก็แค่ตักนะแค่กวัดกวัดเล็กตุ้งตุ้งตักกวัดกวัดตักก็นับบังคับนะเรื่องเป็นโมริยาปังนาก็งานจะได้จะมองให้ได้สายฝนอันสักสองซองไอ้ว่ารับรองโซฮือมันกว่านี้
มา
สายฝนอย่างนี้ เรียกร้อง
มาซ้อมรังสรรค์เป็นที่อ้างที่อวดมีตึงน้ำขวดและน้ำส้มน้ำหวานนะบุญลับนักขยาดกินอย่างอาจจะปีหน้ากันนักขยาดกินตามที่ห้าประเดี๋ยวตาวันของตะวันเต็มตอนละบุญลับสีอ่อนละจะหน้าปากว่าจ้างปีเป็นการจะกินตามที่ห้าตัวน้องลาเขาจะมาเบีย
ไม่ได้นะไม่ต้องเรามาแล้วคุณสาว
ขยันละพิญญาละดักไว้ก่อนละเป็นพี่เป็นน้องไปเมื่องานต้นเตีย วันนี้มาก็ได้กินเบียร์แล้วก็ใจตาเพียอย่าไปอู้เอาหน้าก็ตามันเลงและกินเหล้าแม่ผูกออกไปแล้วก็โป๊ะละสีอ่อนตุ๊กตา
จะติดเล่าหุ่นมองบอกตะวันลงวนหลักโดดดี ติดจะละโตมาเมื่อตะตะฟังติดจะละนามาเมื่อตะตะที จะชวนสีอ่อนน้องนี่มาตัดเมาเหล้า งานมาเลที
ขอแม่เจ้าภาพก่อนก่อนจะเมา
จ้างที่จะ ต่างที่มาก็รักว่าข้าอย่าสัตว์เราไม่สู จ้างเสียยังจะกินเหล้าโด หมอกตะวันลงเป็นเพียงแก่ตัด โต๊ะโต๊ะมาโต๊ะโต๊ะโถเมาเหล้าไม่ถูกลำโมกว้างเหล้าในที่นา น้องจ๋า นา
โอ้ ไอ้ไอ้
เรา พี่สาวไม่ได้ละน้องจ๋าพี่เรา
โอ้ว่างานหมู่เดียวแล้วก็เมากันด้วย
งานวันนี้งานจะเป็นแต่ขอมาเขาไม่ได้จ้างเรา
ไอ้บุญมาต้องเมาได้เจ้า
เอา
คนตั้งไปบ้านกันโนพุจิอ่ะ
อะไรอะไรเมา น้องจ๋า อันนี้นี่คือเดี๋ยวเรา
เสียใจนะเจ้านักยาทำไมก็จะใจโอโม่
เมาแล้วเมาเมา
เมาหยัง
เมาเหล้า
ไม่ไหนเล่า
เต้งนะ
เดี๋ยวบอกไปบอก
กูไม่ได้กินตัว
บอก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 
แต่กี้ว่ามาขวด
ฮะ
ไอ้นอนเอาไปขวดแล้วไปจดละ
เนี่ยหยังมาจอบ้านไอ้นานไม่มาแผ่มากี่ข้าวไงบ้านเปิดมาหรอ ถ้าตัวกินข้าวบ่อิ่มนะ
บัดเดี๋ยวนี้นะอย่างพวกก็เลี้ยงเนาะ
เออ
ข้าวพวกก็เลี้ยง เหล้าพวกก็เลี้ยงน้ำส้มพวกก็เลี้ยงเจ้าแล้วหนีไปเลี้ยงกันอ่ะเฮ้ย
หมด เปิ้ลมาเลี้ยงเราเจ้า
แป๊บซี่
มันบอกว่าหอ
ว่าแป๊บซี่เป็นเลี้ยงก็
เนี่ย
ถ้าเลี้ยงแป๊บซี่ก็โอเคเนาะ
มาดูว่ามันพอมีพันกับข้าวก็กินฟรีเหล้าก็กินฟรี
อืม
ห่อข้าวมาตัวเอง
เนี่ย
ห่อไปห่อเนี่ยนะผัว
เฮ้ย
ห่อทิ้งลูกเนี่ย
ไม่ขยันกันนะ
อะยัง
ห่อข้าวป้อมึงสอนกันเนี่ย
อะยังอ่ะ
ป้อมึงห่อข้าวดังหน้ากัน
แล้วไปห่อข้าวผักตอกปกไปนี่
อ๋อ ใครอยากกินนั้นใครอยากกินนั้นอะยำบ่
อะยัง
อ๋อใช่อ้วกอ่ะที่เขาคิดว่า นี่เนี่ยนะของมัน
จะบอกไหม
ของมันอยู่ดีๆมันลวงเพื่อนอ่ะ ใครอยากกับใช่อ้วก
เออน้องมากินเถอะ
รอตอนซอนั่งลงนั่งลงบัดเคาะบัดน้ำ
อย่างไม่ได้ลิเกเลย
เดี๋ยวดูดนตรีเรามาคืนนี้วันนี้ซอครับไปดูจ้างซอคู่ใหม่จะมาทำแล้ว
สิบต่างกูปะตังโมต่างเหล่าปะตะความเทียบเท่าคนเฮาบ่เท่ากัน สิบน้อยบ่เท่าสิบนานสิบมาจานยังบ่เท่าโตเจ้าบ่ว่าสิบตรียังบ่เท่าสิบโท สิบบ่โอยังบ่เท่าบาเต้าสิบคนรักขเมาอยู่ที่เก่าก็ยังบ่เท่าไอ้เหงาดีเลย
เนี่ย คนเหงาเลยนอนหูหมดนอนวัดพ่อนอนศาลาพ่อ
อีน้าสีอ่อนตั้งใจมาจ้อยจะจ้าจางลางช่วยก็มันมดใจ จ้างซอแผ่ไม่ไอ้สิ่งใจพี่กุลละเอียนายอยู่เมืองเป้าบานไต มาเดียวไหวมาอ่อนจอนบุญลัดสีอ่อนก็ได้มานั่งใจ
เสียแล้วมานั่งก่อนนะจะเอาวะวะลาเขาปอกมาปากนาเพื่อได้อยู่มัดผิดดังทุกสะบังลำมักบุญเป็นเต้า อย่าให้ขอให้ปังได้นาพี่น้องยาขอให้ปังได้เข้าพี่น้องบัดเอาสู่บัดแดงบัดเต้าขอใหญ่เต้าหัวน้องสีอ่อน ได้สุด เป็นมากระตังตาวังตังนังรักดอกจักกายได้เจ็บเป็นใหญ่ ให้ได้อยู่มัดผิดดังทุกสะบังตลอดทั้งวัน ให้ได้อยู่ดีจะเดินจะยิ่งเพื่อหาเงินมั่งมือต้นตับ ในดอก
สีอ่อนอย่าได้วันละนาน้องอย่าคอยโมมาท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้เป็นวันสดใสก็งานต่อไปไว้ครูที่เจ้า วันนี้เป็นวันดีนักหนาเชิญครูเชิญมาละนาขอเฝ้า เวลาไหวมาแล้วเล่าเชิญเตอครูเฝ้าว่าจังโต
ตอนนี้ที่เจอมาแล้วทำให้ถึงสิบโมงกว่าแล้ว
จะขอเชิญครูบาอาจารย์ของเราบัวผัดไป
มาแล้วอย่าเชิญครู มาอย่าเชิญครูสายพิษณุครูบาและพระตองพระตายเชิญพระมาลาบังนั่งแฝงแอบข้างมาเดี๋ยวเวลาไหวมาอ้อนจอนครูอีน้องสีอ้อนก็เข้ามาช่วยกัน อะไรเจ้าตับสั่งซองตับสั่งซองมาแล้วนะเจ้า
ที่เมื่อก็จะยกมือสาจะขอเชิญครูบา เจ้าจัก ไปครัวบัวพักละก่อน มาอยู่กันใหม่นักนะ จะเป็นได้เจิญเป็นตักสีออนบุญรัตน์จะขอเชิญมา นากะเจ้าที่นานยกมือไว้สาขึ้นมาบัดมาจี
โอ้โห แม่ตื่นมาตึงคณะเลยนะเจ้าวันนี้
จังสอกสามามาไอปากติงบัดเนื้อมาติงบัดตัก สีออดในช่วยยกกมือไว้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่มันอยากมาปวด มา นะวันนี้เป็นวันน่าสังสรรค์มีการมีงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ประดิษฐานรักษาในงานบ้านใหม่หลังนี้ น้องอย่าขอเชิญกูเจ้าอีพี่สายมาบอกอีจะยกมือตาเชิญธรณีเจ้าที่อา กับมาอวดสักมามีงานต้อยดา หนอ แม่ตาพิษณุโบบาเอามา จันเตอโคเก้าจันเตอโคตายสีอ่อนเอ็นนายขอเป็นลูกเป็นเต้า ป้ากันละมาเมื่อตาเจ้า น้องเนาอย่าขอยกมือกราบ มือยอดน้องอย่าขอเชิญมาตั้งคู่ตาควายมาแล้วนอนละมาพอเป็นลูก
คู่ตายคู่ตายคู่ยังคู่พี่สำคัญเจิญมาเจ้า จะมากินไก่กินปลากินข้าวตกนั้นน้องเน่าลูกของเรา ขอเจิญนะกรรมการนัก บุญรักกับสีอ่อนโคตรงาม ตั้งแต่เจ้าที่กำเอายกมือสางเจิญมาเจอปี ก็เขาก็ไปก็ตาย ก็เจ้าบอกการวัดนั้นสมปี ขอเจิญมาฮักษาวัดนี้ เจิญแล้วไปขึ้นหน้าบ้านมา นางโด มากินข้าวต้มมากินข้าวหลงข้าวหลงเดินของกินแต่จะปาก
จะพิษละสนุกก็จะพิษสนุกที่ปัญหาเป็นคู่ชูแม่เก้า น้องมีไก่ต้มน้ำส้มตำเหล้าเสียเงินน้องเมาอย่าขอยกมือจ้า ตีเดียวขอยกมือไม่ขอจงเทพใต้เตวบุตรวดา หนอเจ้าแม่นอผู้ปีผู้ซออีพ่ออีแม่ ข้าเจ้าอย่าขอเชิญละคุณแม่จันโสมสิริมงคลบ้านใหม่ที่เจ้าคือพ่อจันตาที่ก็เป็นโคเก้าโคเมืองเป้าแม่เท่าอีแม่ ขอเชิญขึ้นบ้านใหม่มีเบี้ยมีเงินละฐานะเจริญละมีเงินกว่าเก่า
พ่อไม่จันทองมันก็ล้มกับสองเดินมาจาก มาพอสิโยมาของเจ้าเป็นปากเป็นเล่ามันก็มีจากลายบุญรัตจะขอเจิญนักนัก จะบอกน้องรักตัวนาย นายก็เจ้าที่นายเวลามันตายฝ่ายขึ้นจอมคอม ตะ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 มาตะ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 มาตะอินิกะจะนะโซมาเจระมะกะเจนะกะกะกะเตกะเตนะสัมจะเป็นนะตะมาตะไม่ น้องไอเจนมาเตปี แต่ตามาเจนเตเจนเตปะเรมามันตังว่าอย่างใดกันกูเจ้าว่านี่
ลูกส้มกระบอกของหวานของกินลำลำเตรียมดานไว้พอ จำปีจำตามาลาดอกส้มอ่อนเกล็ดน้องอยากยกมือฟ้า สิบนิ้วก็ยกมือกราบบอกสลาบกับเป็นปูเขามา หนอเจ้าแม่นอลูกหลานจ้างโตมาพอเยี่ยมพ่อ แม่จันสมอบลมจันตองบุญรักสีอ่อนบังมันขับห้องมาเวลาไหวมาจอมหอมปู น้องจะเดินมาเต็มที่ การนายมาพออยากจะจ้างซ้อมันไหลพอยิงก็ใจมาเต็มบ้านหยาบยา
เสียละกะปอนมาปั่นอยู่ดีกินลับบ้างมนต์ตะ
คุณน้าบัวตองเท้าก็มาแล้วเจ้าบัวชุมกับบัวตองมาตีมากับบัวตอง
ก็เป็นเจ้าของก็เป็นเจ้าเขาตอนนี้ไปนั่งอยู่ดีสุขนี้ ก็เจิญมาเดียวเป็นตัก เป็นบุญญาปารมี นายกับเจ้าที่นนนางสิริมงคลทำบุญขึ้นบัดมาจี ตอนเหยละกะปอนมาปังอยู่ดีกินลับลับตลอดเขาก็เป็นเจ้าก็เป็นเจ้าเขามากบุญโตเต้าอยู่ดีโตเป็น แต่กำบัวพัดอันกับที่นานอยู่ดีกินลังละสบายตลอด
มันไม่แล้วก็อยู่ดีกินหวานแล้วมีเงินมีทองสักร้อยร้อยล้าน ถ้าผัวก็ดีเป็นสีแก่บ้านถ้าเมียเคยก้ามเป็นมหาเศรษฐี ตั้งนี้ตะวันไปหน้าบอกแม่ข้าขอท่านอยู่ดี หนอเจ้าแม่นอบอกว่าจ้างต่ออีพ่ออีแม่ ก็เลี้ยงสุพัฒน์กับมัน กินแล้วตานแล้วอย่าเจ็บเป็นอย่างมีเงินมีคำมีของมีเขา คือพี่มั่งเป็นตุนเต้า หมดเก่าแล้วเอาใหม่มาเตือน การนาย ว่าเดี๋ยวพี่ก็ได้สบายปีสามสิบต่อไปคือเป็นเศรษฐีใหญ่
ได้สุขีสุขีมีโชคใจดีเป็นเศรษฐีเงินล้าน
เจ้า สอบคู่นี้จะลงจากเวที เชิญตู้ใหม่มา
จะได้อยู่จ้างอยู่บ้านนะเมื่อได้อยู่มั่งกินบ้านนะก็ถึงลูกหลานต่างเต้ามีของมีเข้าอยู่ดีกินลาบเรือ ตั้งแต่เจ้าที่กรรมเดี๋ยวเขาจะลายังและไปฟังสู้มัน บ้านเกิดของคนรักเมืองจันทร์อยู่กันเป็นวันตัวน้องน้องเมา อันอยู่มาถึงวันเขาเจ้าไอ้ก็หัวคนเล่าหัวข้าขนาด แถมครับนะ บัดเดี๋ยวจะว่าอย่างใดกันที่จะขอถามเดี๋ยวไปฟังครู่มา
เป็นปันปันก็ได้ปันไปขอบ่อภัยอีนายนาน้อง และถ้าตามซอมันบ่ถูกต้องเสียเห็นน้องตัวมันเป็นกรรม สิบนิ้วก็ยกมือไว้ที่ว่าออกไปบ่เป็นกรรมทำหนอเจ้าแม่หนอสิอ่อนได้ต่อไม่เป็นกรรมยา บทนี้บทหน้าก็น่าหันใจจ้างซอมาช่วยไหลเป็นจ้องเต็มบ้านนาบุญลัดละพี่เขาไปนะ นอกจากขอใจก่อน การนายจะขอโมาถ้าท่าตั้งหลายบ้าบ้ายิ่งใจและพวกเขาเจ้าภาพ
เลย
เก่งเก่งหมดไปแล้วยกหนึ่ง
กลับมาสอนในคนนี้เป็นคนนี้เหมือนกันเนี่ย อ้าวจะปีจบบอกว่าชอบโมได้ไป <laughs>
ก็ได้ฟังจังซอคู่อื่นต่อนะครับวันนี้จังซอเยอะแยะเลย
ครับ มาฟังซอกันเป็นปก